เอามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจจาก ARDA กันนิดนึงคุณผู้ชมคะเมื่อโลกเปลี่ยนนะคะ
ครับ จ้ะ
ภาคการเกษตรของไทยก็ต้องเปลี่ยนให้ทันค่ะสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA จึงไม่หยุดอยู่ที่การสนับสนุนงานวิจัยนะคะ แต่กำลังก้าวข้ามสู่บทใหม่ของการขับเคลื่อนงานวิจัยให้เกิดผลลัพธ์ที่ใช้งานได้จริงทั่วประเทศค่ะ ภายใต้การนำของดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรก้าวใหม่ของ ARDA จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามเรื่องนี้กันพร้อมกันเลยค่ะ
ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็วขึ้น ความมั่นคงทางอาหารของประเทศสำคัญกว่าที่เคย เราต้องการผู้นำที่เข้าใจทั้งเกษตรกร นักวิจัย และอนาคตของประเทศ ผู้นำที่มองไกล พร้อมที่จะลงมือทำจริง วันนี้ ARDA ก้าวข้ามสู่บทใหม่ แรงขับเคลื่อนงานวิจัยที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้จริงทั่วประเทศ โดยผู้อำนวยการคนใหม่ งานวิจัยที่ดีต้องไม่จบอยู่บนกระดาษ แต่ต้องเดินทางไปถึงมือคนทำงานจริง ช่วยลดปัญหาเพื่อสร้างโอกาส และทำให้เกษตรไทยยั่งยืนกว่าเดิม เพราะทุกการพัฒนาเริ่มจากความตั้งใจที่แท้จริง
ในการพัฒนาการเกษตรเราต้องใช้ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ จุดที่ใช้ นวัตกรรมเสริมนะครับเป็นบทบาทหน้าที่ของสวกของเรา เราจะเห็นว่างานวิจัยทั้งหมดอยู่ 2,000 กว่าชิ้นด้วยกัน งานวิจัยของเราอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน มีในเชิงพาณิชย์ เชิงนโยบาย เชิงสาธารณะ สิ่งสำคัญเองนะครับ จะเอางานวิจัยจากหิ้งไปสู่ห้าง สู่แปลง สู่ตลาดอย่างไร ทำไงเอางานวิจัย 2,000 กว่าชิ้นเนี่ยไปเกิดให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เกิดประโยชน์ที่จะลงไปสู่แปลง สู่ห้าง สู่ตลาดอย่างไรตรงนี้นะครับ ผมเองก็ได้มอบหมายให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับทำเรื่องของ chain งานวิจัย value chain มาว่างานวิจัยประเภท cluster นี้ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มพืชไร่เนี่ยทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนถึง product ออกมา หรือกระทั่งกระบวนการย้อนกลับไปว่า product จะชิ้นนี้ใช้วัตถุดิบวัตถุการเกษตรเท่าไหร่ เพื่อเปรียบเทียบเห็นว่า 1. งานวิจัยนะครับช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตทางการเกษตรได้กี่เท่าถึงกระทั่งผลตอบแทนสูงขึ้น อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นงานวิจัยที่ทำมาแล้วสำหรับงานวิจัยที่กำลังทำอยู่ สิ่งที่อยากเห็นคือช่องว่างตรงไหนที่จะเติมงานวิจัยให้มันเต็มตรงไหนที่ตลาดเขาขาด เอางานวิจัยเข้าไปเสริม แล้วก็งานวิจัยต้องจับต้องได้และเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรต่อประเทศไทยโดยภาพรวมครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ผมเน้นย้ำคือเรื่องงานวิจัยที่ให้ทุนไปในปัจจุบันและอนาคตต้องจับต้องได้นะครับส่งผลนะครับให้มูลค่าสินค้าเกษตรของเราเพิ่มขึ้นเราต้องดึงนะครับสถาบันการศึกษาซึ่งมีนักวิจัยที่เก่งและทรงคุณค่าทุกสถาบันศึกษาเลยเข้ามาร่วมอันที่สองคือ ภาคเอกชนนะครับแล้วก็ราชการเข้าไปคือ3ภาคส่วนเข้าไปช่วยแล้วครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรเรานะครับมีฐานะดีขึ้นผลผลิตของการเกษตรสูงขึ้นส่วนภาคเกษตรเองนะครับขอให้มีความมั่นใจนะครับว่าสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับมิตรในแปลงของท่านครับตรงนี้นะครับขอให้มีอะไรนึกถึงสวกของเราเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเพราะนักวิจัยเองนะครับถือว่าเป็นเครือข่ายเป็นพันธมิตรนะครับเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรงานวิจัยกันแล้วกันนะครับของสวกเรานะครับถือว่าเราอยู่ที่จะร่วมกันผลักดันภาคการเกษตรเราให้สูงขึ้นนะครับแข่งขันกับทั่วโลกได้ครับ
การลงมือทำคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ผู้นำที่ดีต้องรับฟังเสียงของผู้คน และต้องเชื่อมทุกภาคส่วนให้เดินไปด้วยกัน ผลักดันงานวิจัยเพื่อคุณภาพ เร่งนวัตกรรมที่ตอบโจทย์พื้นที่ เปิดประตูให้เกษตรกรเข้าถึงองค์ความรู้อย่างเท่าเทียม และสร้างระบบนิเวศวิจัยที่เข้มแข็งกว่าที่เคย นี่คือจุดเริ่มต้นบทใหม่ของเกษตรไทย ด้วยผู้นำที่เชื่อในพลังของความรู้ และเชื่อในศักยภาพของคนไทยทุกคน ARDA จะเดินเคียงข้าง สนับสนุนคนทำงานจริง และสร้างผลลัพธ์ให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังและความยั่งยืน